มา ถึงคนไทยครับ ถ้าอยากเล่นเกมนี้นะครับ อย่าเล่นดีกว่าครับ เพราะ RVBZ นั่นแม่งไม่ดูแลเลยครับ เกมนี้แม่งเป็นเฮียและรูปโปแม่งก็เยอะชิบหายเวล2เล่นลูซี่พ่อมึงอะหัวทุกนัดตั้งแต่กูกระโดดแล้วกูยังโดนเลย กูก็กระโดดหลบซิกแซกไปมา แม่งยังยิงหัวกูเดิมๆทั้งนั้นเลย ยิงทำเฮียอะไรเล่นแต่โปรพวกมึงอะโอ้ many we are many too many too many ไวรัส in เครื่องมึงในไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นโปรกันจังเลยสถุนหมาจังเลยนะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย แต่งตัวอะไรเนี่ยโคตร ถ้าเรียกว่า นั่นแหละครับ อย่าเล่นดีกว่านะครับ ใครที่จะเล่น Criminal ครับ ต่อให้มีแก๊งเยอะนะครับคุณก็ชนะไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ครับ แก๊งขอให้แก๊งเต็มประมาณ32คนนะแก๊งเนี้ยมี16 17 18 20คน แต่มึงจะแพ้ลูซี่ที่กระสุนไม่จำกัดแถมวิ่งเร็วโคตรพ่อโคตรแม่เขาวิ่งกัน แถมหัวทุกนัดด้วยไอ้เหี้ย ทะลุกำแพงด้วย โอ้โห แบบนี้กูต้อง ทำเฮีย I'm wait for you คอยดูมันจะมาหากูในไม่ช้านี่แหละเพราะมันโปรเช็คมันเห็นกู แล้วมันจะวิ่งมาแล้วเอาลูซี่ข้อหัวกูไม่ยั้งเลย มาดี ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่มันสถุนหมาจังเลย อยากโดนโปรข้อหัวจังเลย กูอัดคลิปภาษาไทยแล้วนี่กี้คลิปที่แล้วกูพูดภาษาอังกฤษ ตอนนี้กูจะพูดเกม กูจะ discredit เกมนะว่าควรซื้อหรือไม่ควรนะครับ กับ150 Robux เกมนะ อย่าเรียกว่า Robux ดีกว่าครับ เรียกว่าโบบัก มาแล้วไงครับ พี่น้องมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ พี่น้องนี่ใน หน้าฮี เดี๋ยวด้านกูอีเหี้ยครับ มันตัว aimbot รอกูแล้วครับ มึงดูนะคุณครับนาฮีครับ มันเป็นโปร friendly และกึ่งไม่ friendly เลยครับ มันจะตั้งหลักไปปิดโปรแล้วบอกทำตัวเป็นคนดีนะครับ พ่อมึงนะครับ กูอัดคลิปไปทันแล้วครับ discredit เกมเกมนี้นะครับ หลังที่เขา จริงเปล่าวะที่เขา unban all จริงปะ นิว ที่จริงเขาจริงป่ะที่เขาบอกว่า unban all โอ้โหนี่ครับ
พี่น้องต่างน้องมี400 Robux ด้วยทำการซื้อเกมนี้มาเว้ยแต่พี่ขอแนะนำว่ามึงอยากซื้อมาดีกว่าเพราะ ว่าพี่มั่นใจว่าพวกน้องเว้ยเล่นกัน3
นี่ครับ
วันเว้ยหลังจากนั้นพวกน้องก็เริ่มรู้จักว่าพวกน้องว่าโดนยิงตายตายต
คนไหน มาแล้วครับสวัสดีครับไอ
โอเคมา
อ๋อมันเป็นโปร friendly Thank you thank you
ว่าเกม มาสำหรับคนหลายๆคน รวมถึงพี่
เออ
ในเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายว่าถ้าแม่งทำการเนี่ย ไอ้สัตว์ทำการเตะคนทั้งหมดเว้ยแล้วก็จะให้ซื้อใหม่เว้ยไอ้สัตว์เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายพี่จะเล่นเว้ย ถ้าแม่งทำการ
เอ อไอ้นิวฟังกูนะไอ้โปรตัวที่ฆ่ามึงมันแจกค่าหูให้กูเพราะกูอัดคลิปไว้
อืม
แต่ถ้าว่ากูก็จะลงอยู่ดีไอ้ควาย
อ๋อมา